ฉะนั้นเราต้องรู้ว่าหัวใจของพระพุทธเจ้าคือพระธรรมหัวใจของพระอริยสงฆ์ก็คือพระธรรมหัวใจของเราที่เป็นพุทธบริษัท ก็คือพระธรรมพระธรรมคืออะไรพระธรรมคือความสงบเย็นความสงบเย็นธรรมชาติที่สงบเย็นนั่นคือให้เข้าใจเวลาเราอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนให้เข้าใจว่านี่แหละ แก่นแท้จริงๆคือพระธรรมเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นพระธรรมคือความสงบเย็นสงบเย็นสงบเย็น เรามีความสงบเย็นชั่วคราว ชั่วคราวเช่นเราไปที่โล่งๆที่ว่างๆจิตก็สงบเย็น ทีนี้ถ้ามันวุ่นวายนั่นไม่สงบเย็นแล้วอย่างนั้นมันเข้ามาแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ตัวเพราะว่าพลังเราไม่พอ ดังนั้นเราจะต้องรู้ เราต้องศึกษาศึกษาอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัติปฏิบัติคือการภาวนาถึงที่สุดต้องเอาให้หนักการภาวนานี่ต้องเอาให้หนัก นั่งอยู่ก็ภาวนาไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูนอนก็ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู อย่าให้ผีมันเข้ามาสิงอยู่คือผีอวิชชาเนี่ยมันจะเข้ามาสิง มันก็เป็นห่วงนั้นเป็นห่วงนี้เป็นห่วงอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละผีอวิชชานั่นระวังผีอวิชชาทีนี้ถ้าเรามีความสงบเย็นอยู่ ผีอวิชชาไม่กล้าเข้ามาเลย ทีนี้เข้ามาแต่เรื่องดีๆทางนั้นบางคนว่าเอ๊ะทำไมไม่รู้ทำอะไรมีแต่เสียหายเสียหายเลยทำอะไรไม่ดีมาบ้างอะดูตัวเองนี่คิดอะไรไม่ดีมาบ้างอะทำอะไรไม่ดีมาบ้างอะแล้วพูดอะไรไม่ดีมาบ้างอะนี่มันมีเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีนั้นมันก็เลยตามมา ดังนั้นเราจะต้องศึกษาเรื่องพระธรรมคือธรรมชาติพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสท่านก็พูดว่า ธรรมะคือธรรมชาติเราก็ไม่เข้าใจนะไม่รู้พูดอะไรท่านอาจารย์พุทธทาสธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะนี่เราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละก็ยังเพ้อเพ้อไปอย่างนั้นธรรมะคือได้ดีที่สุดธรรมะของเราถ้าได้แล้วดีที่สุด พบกับใครนี่ถ้าเขาให้แล้วโอ้ยดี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 เนี่ย ดีทางนั้นถ้าได้แล้วก็ดีถ้าไม่ได้แล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ตรงนั้น ไม่ได้มันก็ดีได้มันก็ดี ดีทางนั้นมองแง่ดีอย่างเดียวมองแง่ดีอย่างเดียวไม่ได้มันก็ดีได้ก็ดีนี่อยู่ที่ตรงนั้นทีนี้เรามันทำใจไม่ได้เพราะพลังของเราไม่พอเอาต่อไปเราจะ ทำวัดเช้ากัน หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเต นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อันธมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ อันธมยังธัมมาภิกิติงอันธมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเจ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ อากาลิโกคำว่าอากาลิโก ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ไม่จำกัดกาลไม่จำกัดเวลา หมายความว่าอย่างไงในเรื่องนี้ คือเรื่องการปฏิบัติ หนึ่ง ปัญญาที่จะเกิดขึ้นหนึ่งสุตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่านหนังสือการศึกษาทางรูปแบบต่างๆนี่เรียกว่าสุตมยปัญญาที่เข้าทางตาทางหู สองเอามาคิดเรียกว่าจินตามยปัญญา เอามาวิจัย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  นั่นเรียกว่าจินตามยปัญญาเอามาวิจัย ทีนี้อย่างของชาวโลกมีแต่วิจัยอย่างเดียว ปัญญาภายนอกปัญญาที่ทำมาหากินมีแต่เอามาวิจัยอย่างเดียวเรียกว่าจินตามยปัญญา ทีนี้ของศาสนาที่ลึกไปกว่านั้นเรียกว่าภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเนี่ยเช่นว่าเรานั่งอยู่นี่นั่งอยู่ในรถเราก็นั่งหลับตาภาวนาไปภาวนาไปไม่ใช่กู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  นั่งภาวนาไปภาวนาไปจนมันแตกมันแตกอะไรมันแตกคำตอบมันจะแตกออกมา ไม่ใช่กูไม่ใช่กูแล้วก็คิดว่าคือคิดว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่กูแล้วใครที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ อ๋อก็กูนี่ที่นั่งแต่ตัวที่ตอบว่ากูนั่นคือตัวอวิชชา แต่ตัวที่จะเกิดขึ้นที่กำลังที่จะแจ้งเกิด ว่าเราภาวนามาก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 จะเห็นว่าโอ้ใช่แล้วไม่ใช่กู พอดูในกระจกก่อนที่จะมานี่ดูกระจกทาหน้าทาแป้งทา คิ้วทาตาทาปากทาแก้มทาอะไรกัน นี่ทาให้ใครเนี่ยกูทาให้ใครเนี่ยผีเนี่ยผีชัดๆเลยไม่ใช่กูเลยเนี่ยมันหลอกใครมันหลอกกูนั่นแหละอวิชชาน่ะมันใช้ให้กูทำ แต่แล้วก็หลอกตัวกูเองหลอกตัวเองไม่พอหลอกคนอื่นอีกนั่นแหละกูทางนั้นเนี่ยผีกูนั่นแหละคือผีกูทีนี้เราก็ทำไปตามธรรมชาติแต่ว่าให้มันพอเข้าสังคมได้ไม่มีปัญหาหรอกไม่ใช่ไม่ให้แต่งเลยแต่อย่าไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเนี่ยมันจริงสกปรกทั้งนั้นเลยที่เอามาทากันนั่นมันสกปรกทั้งนั้นเนี่ยถ้าไม่เชื่อลองอย่าไปล้างออกดิมันก็สกปรกเหม็นเน่าทั้งนั้นไอ้ข้างในมันก็เหม็นเน่าไอ้ข้างนอกมันก็เหม็นเน่ามันจะมีแต่สกปรก ฉะนั้นไอ้ไม่ใช่กูนี่แหละคือทุกอย่างมันไหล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  ถ้าไม่เห็นไหลแล้วก็เห็นกูทางนั้นแหละเห็นแต่ตัวกูทางนั้นแต่เห็นว่ามันไหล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 เรื่อย ไม่มีอะไรหยุดนิ่งสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ไหลเหมือนกับน้ำไหลมันไหลคือความเป็นอนิจจัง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 มันไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยง ให้รู้จักความไม่เที่ยงเสียก่อน จึงจะรู้จักสิ่งอื่น ความไม่เที่ยงของวัย ความไม่เที่ยงของความหนุ่มความสาวเนี่ยมันไม่เที่ยงทางนั้นเลยมันไหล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 ไม่มีอะไรหยุดโอ้ยนี่เรียกว่ามันน่ากลัวมากถ้าเห็นอย่างนี้มันน่ากลัวมากเราไม่กลัวเราเห็นทุกอย่างมันหยุดนิ่ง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 ใครที่เห็นหยุดนิ่งอ่ะนั่นน่ะจิตโง่จิตโง่จิตที่ไม่ได้ฝึก ทีนี้ก็เห็นเป็นนิจจังนิจจังนิจจังเห็นทุกอย่างหยุดนิ่งเป็นของเที่ยงหมดนี่แหละ นี่เรียกว่า ไม่เห็นอนิจจัง แต่พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ดูก่อนเนี่ยเรียกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้เป็นอนิจจังอย่างนี้เป็นนิจจทุกขังอย่างนี้เป็นอนัตตาอ้าว ก่อนธัญญะ อันนี้เที่ยงไม่เที่ยง รูปเที่ยงไม่เที่ยง โกณฑัญญะก็ปฏิบัติมา6 ปีแล้ว6 ปีแล้วโกณฑัญญะวัปปะปฏิยะมหานามาอัตชิ6 ปีแล้วปฏิบัติมาเรื่องรูปเรื่องนามก็รู้กันหมดแล้วสมัยนั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปไม่ใช่แต่ร่างกายเราอย่างเดียวร่างกายคนอื่นสิ่งอื่นวัตถุอื่น สิ่งที่จับต้องได้เปลืองเนื้อที่เรียกว่ารูปทางนั้น ทีนี้แล้วทำไมมันเก่าแก่ไปเรื่อยวัตถุมันก็เก่า คนมันก็แก่ ลูกของเราก็โตขึ้นหลานของเราก็เป็นสาวแล้วเป็นหนุ่มแล้ว มองก็มาหากูดีว่าโอ้หลานกูเป็นหนุ่มแล้วเป็นสาวแล้วกูโอ้กูก็แก่แล้วนี่ เด็กมันหนุ่มขึ้นมาเท่าไหร่เราก็แก่ลงไปเท่านั้น มันเอามาใส่ในเรานี่มันเอาแก่มาให้เราแต่มันเอาหนุ่มแต่แล้วต่อไปก็มันก็ได้แก่อีกแหละมันก็ได้แก่อีกนี่ให้เรามอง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 ทุกอย่างเนี่ยอนิจจังอนิจจังอนิจจังให้รู้จักตัวแรกก่อนให้รู้จักอนิจจัง ทีนี้เราก็ภาวนาไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูโอ้ปีนี้ โยม หลวงพ่อก็ไม่กล้าพูดโอ้เพราะหลวงพ่อเองก็แก่โยมเองก็แก่แต่จะพูดว่าอย่างไงโอ้ดูเป็นสาวขึ้นเยอะเลยนะโยมดีใจหัวเราะยิ้มเลยตามที่จริงแก่ ไม่ใช่เป็นสาวหรอกแก่แต่ว่าเราก็หลอกโยมเราโอ้ยโยมเป็นสาว เป็นสาวดูสวยขึ้นเยอะปีนี้ตามที่จริงแก่ลงตั้งเยอะ นี่เราต้องมองดูตัวเอง พอมองดูตัวเองเราก็จะรู้ว่านี่อนิจจังเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยพอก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 กันประเทศเกาหลีใต้นี่ตัวพอกมาแหละนี่ตัวพอกแล้วตัวฉีดมาแหละตัวฉีดตัวผ่าตัดแล้วลามไปถึงประเทศไทยนู่นโอ้ยหมอก็สบายเลยเดี๋ยวจะฉีดตรงนั้นเดี๋ยวก็ฉีดตรงนี้เดี๋ยวก็พอกตรงนั้นเดี๋ยวก็ผ่าตัดตรงโน้นนี่ เพราะฉะนั้นในประเทศนี้เราจะเห็นว่าโอ้ยดูที่คนสวยๆลูกสาวก็สวยหนุ่มก็หล่อมันผ่าทั้งนั้นแหละโยมประเทศนี้จอมผ่ามันเนี่ยจอมผ่าตัดประเทศนี้นะเนี่ยเราศึกษาไว้ที่นี่คนไทยที่อยากจะทำหนุ่มทำสาวนี่มาผ่าที่นี้ทั้งนั้นแหละผ่าที่นี้ที่ศึกษาไปจากที่นี้ก็ไป หมอก็ไปผ่าตัดที่ประเทศไทยเรานั่นแหละเรียกเงินในกระเป๋าของเราออกมาเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่ากูนั่นเองไม่ต้องเสียเงินเสียทองมันเต็มไปหมดหาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ นี่แหละคือไม่รู้จักว่าอนิจจังคืออะไร ฉะนั้นเราต้องรู้จักอนิจจังก่อนนี่ตัวแรกฉันเตรียมฉันเตรียมฉันเตรียมเด็กอนุบาลต้องศึกษาอย่างนี้ก่อน ต่อไปเรายึดมั่นถือมั่นมันไม่ให้แก่มันไม่ยอมหยุดสักทีมันแก่แก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อยเราก็เป็นทุกข์ไปเรื่อย แล้วทำไมอ่ะเกิดมาเพื่อทุกข์เท่านั้นเหรอชีวิตนี้ว่ามันโง่เต็มทีกูนี่ เราก็ภาวนาไปว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูพอแก่ขึ้นมานี่มันกูแก่แล้วก็กูไม่อยากแก่เถียงกันอยู่นั้นนี่เถียงกันอยู่ ไม่เถียงเฉยๆต้องเสียเงินอีกนี่แหละเพราะกูแก่นั่นแหละกูแก่นั่นแหละโอ้ยจากคอขึ้นไปถึงบนศีรษะนะเสียเท่าไหร่เนี่ยลองคิดดูดิเดี๋ยวก็ตึงอีกเนี่ยเราพอไปถึงที่ตรงไหนที่เขาไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยโอ้ไอ้นี่ครีมอย่างนี้อย่างนั้นครีมอย่างนั้นอย่างโน้นทาแล้วจะสวยทาแล้วจะสาวทาแล้วก็โอ้ยอีกาไม่กล้ามาจับเลยนี่ต้องไปเมืองจีนอย่างนี้โดนจีนต้มก็กลับมาบานเลยที่นี่โดนต้มทางนั้นโอ้ยชานี่กินแล้วไม่ตายแหมชาอะไรกินแล้วไม่ตายเนี่ยมันไม่มีหรอกเนี่ยมันโกหกเราทั้งนั้นแหละอย่าไปเชื่อ ที่ประเทศจีนน่ะโรงบีบโรงนวดอะไรอย่าเลยอย่าเลยก้าวไปแล้วเชิญกลับอย่าอยู่นานๆบอกมันนวดได้เดี๋ยวไปติดใจมันไม่ได้เนี่ยมันหลอกเราทางนั้นเลยอนิจจังความไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยง
บรรยากาศ
ทุกขังเนี่ยมันไหลเรื่อยเราก้าวไปยึดมั่นถือมั่นมันเลยทุกขัง
ไปข้างนอก ที่เผื่อจะได้ฟังอะไร บ้าง สั้นๆกำลังตัด
แต่ถ้าเราเลิกยึดมั่นถือมั่นมันก็ไหลไปที่มึงแก่เท่าไหร่ก็มึงนั่นไม่ใช่กูนั่นก็เราภาวนาว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูนี่ไม่ใช่กูแก หนุ่มสาวอย่าคิดว่ากูมันสร้างนิสัย ความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมากู ทีนี้เราต้องสร้างนิสัยใหม่ว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูนี่ ไม่กล้าไปยึดมั่นถือมั่น ถึงเวลา
เกือบถึงป้อมแล้วครับ
ถึงแล้ว อย่างนั้น ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเราตรวจค้างเอาแค่นี้ก่อนก็ตรวจพรุ่งนี้
<laughs> ครับก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับก็เดี๋ยวพวกเราลงไปที่ป้อมฮวาซองนะ